มาเปียงแม่สิพาไปสับหน่อไม้นี่แม่ป๊าดบ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้ำป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิสับพุ่นน่ะบักหลายเลยเอาเอานอนนี่ก่อนเดี๋ยวถุงปุ๋ยมาไปลูกไป
ครับครับ
พ่อไปใส่ละเอิ้นพ่อมาสับให้อือ คักขึ้นเนี่ยเถอะโอ้ย เอาก็สับยากแท้ ป๊าด โอ้ เอิ้น พี่ ตัดหญ้าแล้วไปมาสับหน่อไม้ให้แหน่
เออเออ
ก็สับยากแท้เอาลูกหลานใส่โอ้ยอันนี้แม่บ่เอา
ปาด
ป๊าดพูดน่ะพูดน่ะ
มามามาเอาเอา เสียมไปเอา
โอ้เอามีดเอาหยังกะเอา
งับออกไป
มึงอยากออกนะ ป๊าดหลายคักหลายแน่แท้ ปื๊ดพูดน่ะพูดน่ะ
พอดีเล่นหนอจังเสีย
ป๊าดหลายคักแต่พูดล่ะพูดล่ะ
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังกินเนาะฮะ
เนาะหลายคัก <laughs> น้อยไงคัก ป๊าดก่อเดียวพูดล่ะพี่ทั้งพุ่นกับบักหลายเด้น่ะบ่ได้ลงมาสองสามมื้อนึงแหม
โอ้
เออเอาย้อนมา พูดล่ะ ปื๊ดเออสับเอานอนนั่นเรามาพี่แมงน้ำหยับออกลูกหยับออก ดีค้างพ่อ ป๊า
ครับครับ
ด พูดล่ะพูดล่ะพี่มีนน่ะเบิ่งเบิ่ง ป๊าดพูดล่ะ
ไหนโอ้
พูดล่ะ แมงน้ำหยับออก
ครับครับครับ
พูดล่ะ ปื๊ด โอ้ทางต่ำๆพุ่นก็มีติพี่ ป๊าดหลายคักหลายแน่แต่บ่ได้ลงมาสองสามมื้อนึงแหม่ เสียไปเฮ็ดหยังกินแล้ว
หลายครับ
หน่อไม้ส้มก็เต็มอยู่ เอาไปเผาแล้วเฮ็ดอันนั้นเนาะ ปูดพุ่น
เอาเอาเสียมมาเอาเสียมมา
แม่น้ำเอาเสียมไม่พอแล้วแล้ว
ครับ
เอาเสียมไม่พอแล้วแล้วลูกละ
บอกไปคนตกข้างหน้า
เอา จับไปดีเด้อมือนตกคูน้องสาเด้อ โอ้ยเนาะอยู่ทาง เอาพี่อยู่ทางไหนๆกับเมียนได้พุ่นละเนาะใหญ่ๆพุ่นน่ะเห็นนะ ป๊าด ยืนนี่เด้อไหลลงหนองสาเด้อ <laughs> มาโยนมา อึ๊บโอ้โห อึ๊บอืมป๊าดโถ
ป้าติโท
เอาได้บ่ล่ะพี่
โอ้เป็นตะปลูก
มีน่ะ
ปลูกไว้ก้อนหนึ่งได้กิน
พี่เขาต้องเอาไปขยายปลูกทางพุ่นอีกเนาะเอาไปเอาไปแม่แมงน้ำเอาไปลูกไปเอาเก็บไปใส่ถุง
คุณพ่อพ่อมาตัดของอันข้างในด้วย
ครับ
เอาข้างในนี้
พุ่นน่ะพี่ทางไหนอันใหญ่ๆพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่กัน
ป๊าดพุ่นน่ะทางมันก็มีเตี่ย แม่งเนี่ย พุ่นล่ะแมงน้ำแมงน้ำอย่าบอกไปพุ่น
ครับ
โอ้มีสองเลยติพี่สองหน่อเลยติทางนู้นป๊าดอยู่ในกอพุ่นกับบักยาวด้วยนั่นน่ะป๊าดเอามาเอามาโยนมาอึ๊บโอ้โหป๊าดเฮ้ยมีจากหนอละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนอแล้วได้ปะเอออันนั้นคือยาวแท้
เอา
น้ำเลียกน้ำเลียกพ่อ
อันนั้นของอันที่ลูกเก็บ
อืม
เดี๋ยว
เอาไปพุ่น
เรียบร้อยอยู่ไหนครับ
ไปล้างในหนองสาแม่บอกว่าจะจับตัว <laughs> ไปล้างอยู่น้ำพุ่น
หลายค่ะ
มันเป็นเพี้ยติพี่
มันก็มีเนี่ย
เอาอันอยู่ทางไหนบางนี่เด้เอาแล้วติ
เอาแล้วเดี๋ยวอันยาวนั่นเดี๋ยว
เด้มีนี่อยู่กอพุ่นมีบ่มูนี่สั่นๆจะพ่มจับตัวเนี่ย
อันนี้ไว้วันหลัง
อืมเดี๋ยวจังคอยสับ
ไปไปดูตั้งนู่นก่อน
ไป